ทีนี้มาดูฝ่ายค้านกันบ้างพรรคร่วมฝ่ายค้านนอกจากก้าวไกลก็มีประชาธิปัตย์ด้วยนะฮะแต่ว่ามาดูก้าวไกลกันก่อนไปถามคุณไหมศิริกัญญาตันสกุลก็แน่นอนว่าถูกจับตาว่าคุณไหมนี่ก็น่าจะอภิปรายเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตหรือเปล่าและจะมีประเด็นอะไรอีกบ้างแล้วคุณไหมบอกอย่างนี้เลยมีการตั้งธีม
ค่ะ อืม
อ่าตั้งธีมเลยฮะบอกธีมของการอภิปรายคราวนี้ของก้าวไกลเนี่ยคือรัฐบาลเพื่อใครหัวใจไม่ใช่ประชาชนถามว่าเป็นการไปล้อกับอะไรไปล้อกับสโลแกนของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ เออ คุ้น ๆเออ
อ่าสโลแกนเพื่อไทยก็คือพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนอ่าอันนี้คือรัฐบาลเพื่อใครหัวใจไม่ใช่ประชาชนส่วนคนที่จะอภิปรายเฉพาะในฝั่งก้าวไกลก่อนหน้านี้มีตัวเลขสามสิบสี่คนใช่ไหมฮะล่าสุดคุณไหมบอกอาจจะเพิ่มเป็นสามสิบห้าคนกำลังคัดเลือกจากข้อมูลใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาทุกวันนะครับเพื่อความสดใหม่แม้รอบนี้คนอภิปรายเยอะแต่จะไม่พูดยืดเยื้อเป็นชั่วโมงจะเน้นสั้นกระชับตรงประเด็นจะได้ดึงดูดประชาชนที่เข้ามาฟังนะฮะขณะเดียวกันคุณไหมบอกไม่ปฏิเสธว่าเรื่องคุณทักษิณเป็นหนึ่งในหัวข้ออภิปรายเพราะปัญหากระบวนการยุติธรรมที่กำลังสร้างสองมาตรฐานไม่ทำให้ผู้คนได้รับความเป็นธรรมอย่างเสมอหน้ากันนะฮะแล้วก็เลยต้องยกตัวอย่างกรณีคุณทักษิณแน่นอนคุณศิริกัญญาบอกแล้วบอกว่ารัฐบาลเองเนี่ยไม่ควรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งในการเตรียมข้อมูลมาตอบโต้ฝ่ายค้านควรไปเตรียมทุ่มเททรัพยากรกับการชี้แจงผลงานดีกว่าอะไรทำแล้วไม่เข้าเป้าบ้าง
ค่ะ
นักข่าวถามคุณศิริกัญญา มีข้อมูลที่ฝ่ายค้านเนี่ยคิดว่าจะต่อยอดได้ไหมอย่างเช่นอภิปรายเสร็จอภิปรายจบปั๊บไปยื่นองค์กรอิสระให้ตรวจสอบต่อเหมือนกับที่เคยทำสมัยรัฐบาลชุดที่แล้วคุณศิริกัญญาบอกมีแน่นอนแล้วน่าจะไปยื่นปปชเพราะเป็นองค์กรที่มีข้อมูลที่น่าจะไปยื่นมากที่สุดแต่ถามว่าจะเชื่อมโยงไปถึงตัวรัฐมนตรีเลยไหมคุณไหมบอกอาจจะยังไม่ถึงเพราะว่าถ้าถึงเนี่ยรอบนี้คงจะอภิปรายไม่ไว้วางใจไปแล้วนะฮะยังไงก็ตามขอฝากนิดหนึ่งฝากไปถึงรัฐบาลอย่าอคติกับฝ่ายค้านอภิปรายทั่วไปคือการตั้งคำถามเสนอแนะปรับปรุงการบริหารราชการแผ่นดินขอให้รัฐบาลเปิดใจอย่าไปตั้งแง่ตั้งป้อมคอยปกป้องคุ้มครองคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ นักข่าวมีการถามประเด็นนี้ด้วยคุณพรท่านผู้ชม
ยังไงคะ?
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าในโซเชียลของนายกเศรษฐามีการโพสต์คลิปนายกออกกำลังกาย
อา
ออกกำลังกายด้วยการชกกระสอบทรายริมทะเลอ่ะ
ต่อยมวย เออ ๆ
อ่าถ้าทีมแอร์นี่นี่นี่ภาพนี้ภาพนี้ นักข่าวถามคุณไหมเห็นแล้วรู้สึกยังไงเออเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณอะไรก่อนศึกอภิปรายหรือเปล่า
ค่ะ
คุณไหมบอกเหมือนกับเป็นการตัดไม้ข่มนามทำให้รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่นายกต้องเป็นกังวล
อ้อ
แต่ก่อนหน้านี้ตอนสวมีการซักฟอกเนี่ยทำไมรู้สึกเหมือนกลัวหรือเปล่าว่าที่ผ่านมารู้สึกจะไม่ได้ทำอะไรไหมเลยขยันออกมาแถลงช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกมาชกเป้าโชว์ของนายกตัวเองเนี่ยไม่ขอคอมเมนต์ละกันแต่เมื่อสักครู่บอกเหมือนเป็นการแบบตัดไม้ข่มนามนะ
ค่ะ นี่มีสำนวนไทยมาด้วยนะคะทีนี้มาดูการเตรียมความพร้อมของพรรคก้าวไกลกันหน่อยไหมทีมข่าวเขาก็เกาะติดเหมือนกันนะคะก่อนที่จะมีการอภิปรายเห็นบอกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าไปดูเนี่ยสสก้าวไกลที่ร่วมอภิปรายก็ลงตารางคิวเข้าไปที่พรรคก้าวไกลเลยไปซักซ้อมไปซักซ้อมไปเตรียมตัวนำข้อมูลที่ได้มาเนี่ยไปรีเช็คอีกครั้งหนึ่งและเห็นบอกเลยนะคะว่ามีฝากฝั่งของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยแหละหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นคนดูแลเนื้อหาการอภิปรายแล้วก็มีการเปิดโอกาสให้บรรดาสสเข้าพรรคไปเพื่อไปพูดคุยมีการปรับปรุงอัปเดตข้อมูลตลอดด้วยนะคะแล้วก็ติวเข้มเพิ่มเติมจนถึงวันที่สองเมษายนเรียกว่าติวเข้มจนวันสุดท้ายก่อนที่จะมีการอภิปรายจริงเลยซึ่งการซักฟอกครั้งนี้ในฝั่งก้าวไกลอะนะตามรายงานบอกว่าก็จะมีผู้อภิปรายหน้าใหม่ๆมาร่วมด้วยแหล่งข่าวบอกว่าแม้ว่าหัวข้อการอภิปรายของสสหลายคนอาจจะถูกมองว่าไม่แปลกใหม่ไม่ได้หวือหวาเท่ากับครั้งก่อนๆแต่เห็นบอกว่าเขามีข้อมูลเด็ดนะคะข้อมูลที่ค้นพบเนี่ยถือว่าน่าสนใจและน่าจับตามองเลยทีเดียวค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือฝากฝั่งของก้าวไกลนะฮะ